สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์กับ แปดสิบ รายชื่อ แมวตัวผู้นะคะ แบบไม่ค่อยซ้ำกับใครค่ะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รายชื่อใหม่ๆกันอีกนะคะ เชิญชมค่ะ ฟาโร เมซิ่ง โมซาร์ท มัมมี่ มูมู มาโก้ มีโชค เปาโล ทองเอก ทองพลับ ถุงเงินเขียวหวาน ต้มยำสีหมอก บ๊ะจ่างชาลี ขุนแผน ขุนทศ ทองทิว นายกอง พันท้ายโบดี้ บูดูชาโด กาแฟชาเขียว หอมเจียวยำใหญ่ ฮู้ยีชาบู ข้าวตังต้มส้ม ลุงแซมโรเจอร์ พระเอกแรมโบ้ โรบิน โรนัน ไรเดอร์ บารอน มองโก มามอน สินทรัพย์ อองตวน เจ้าชาย คุณฉุย ตีใหญ่ ท่านอ๋อง มะตูม ข้าวยำ ขุนยวง พลายงาม พลรบ ตั๋งโต๊ะ ขงเบ้ง จิวยี่ เปโซ หมี่ซั่ว ริงโก้ โกโก้ โอเลี้ยง กล้วยแขก มิโซะ บาบู เบคอน พลายแก้ว ติงลี่ หลุย ยูโร โชกุน โอยัวไอยะ โมกุล เฮ่งเจีย ซัมจั๋ง ตังเม เต้าเจี้ยว ตังฉาย ค่ะ พบกับช่องสารดีโดยพี่ทิพย์กับรายชื่อใหม่ๆกันอีกนะคะ โปรดกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นแรงใจกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ